Toyota Wish คันนี้โคตรสวยจริงๆนะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งเบาะ 3 แถวหลังคาซันลูปท็อปสุด Q Limited นะครับที่สำคัญได้ทั้งไฟที่สวยงามสุดๆแบบนี้เท่มากๆสีดำเงาตาแตกเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน สวัสดีครับกล้วยโฮมคาร์นะครับมีรถสวยมาอวดกันอีกแล้วนะครับคันนี้สุดจริงๆนะครับแปลงไฟหน้าเป็นตัวใหม่แล้วนะครับเฉพาะไฟชุดนี้เกือบ 30,000 บาทได้ทั้งโปรเจคเตอร์ใหม่เอี่ยมๆเลยนะครับ สำคัญที่สุดคือคันนี้ไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนรับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแม้แต่นิดเดียวนะครับรอบคันสีสวยสุดๆเลยนะครับบอดี้ได้บางได้เดิมจริงๆนะครับสวยงามมากนะครับลองมาดูกันนะครับ ภายในกว้างนะครับได้เบาะแถว3ด้วยนะครับเด็กๆนั่งสบายเลยนะครับรถได้เดิมหมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับกันเลยนะครับคันนี้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับภายในสวยสุดๆนะครับไม่มีที่ติไม่มีตำหนิกันแม้แต่นิดเดียวนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดของรถทุกคันนะครับกล้วยโฮมคาร์รีวิวกันให้เห็นทั้งหมดเลยนะครับเริ่มจากคันหน้าเลยมีเลข76ปั๊มมาแบบนี้นะครับเดิมสุดเดิมสนิทแน่นอนนะครับคานมุมคานข้างนะครับซุ้มนะครับซุ้มโช้คซ้ายขวานะครับฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับแน่นอนนะครับดูซุ้มโช้คกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ น็อตเดิมๆนะครับคานเดิมๆนะครับห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์นะครับแห้งสนิทเลยนะครับซีลด้านข้างซีลด้านหน้าไม่มีปัญหาแน่นอนคันนี้เราดูแลรายละเอียดให้ทุกอย่างครับยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์คอยหัวเทียนทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย สตาร์ทกันแล้วนะครับมาดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับไฟไม่มีโชว์เลยนะครับไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์เลขไมล์198,000 กิโลแท้ๆนะครับจอมาพร้อมเลยนะครับ LED ได้แอร์แบ็กซ้ายนะครับแอร์แบ็กขวานะครับมีมาครบนะครับเกียร์เป็นเกียร์บันไดนะครับเบาะได้สวยงามมากนะครับมีพักแขนให้เรียบร้อยนะครับไฮไลท์คันนี้เลยหลังคาซันรูฟนะครับจอทีวีนะครับสวยงามสุดๆเบาะ3แถวแบบที่บอกนั่งสบายกว้างมากเดินทางไกลสบายๆเลยครับอย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหารถ SUV 7 ที่นั่งผมขายโคตรถูกถูกที่สุดในประเทศเลยนะครับกับสภาพที่ดีจริงๆรับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแน่นอนกล้วยโฮมคาร์มีรถให้เลือกมากกว่า100คันรถโคตรสวยโคตรถูกจริงๆนะครับถูกที่สุดในประเทศพร้อมรับประกันหลังการขายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจกล้วยโฮมคาร์ TikTok YouTube ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ